คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ NASA 619 Mahjong Ways ภาคแรกเล่นภาค2ไปเขาขอภาคแรกต่อ ตอนแรกเล่นภาค2ไปเขาบอกขอภาค2หน่อยเอาผมก็บอกผมเล่นภาค2ไปแล้วนี่ สรุปเขาขอภาคแรก งงไหมไม่งงนะ มา งบ 21K เบ็ด200ครับ ไอ้เต๋า ยังเบ้ง มา ยาวไป ไอ้เต๋า เฮ้ยสีแดง สีแดงแถว3มาหน่อยไม่มาว่ะ แต่ก็ 1,700 อยู่ ขอแบบมาเร็วเค็มเร็วเฮ้ยภาษาจีน นั่นแหละ 3,200 มาครับ บวก 4,000 แล้วอะ แต่ก็หมดไปแล้วอะตอนเนี้ย สี่เหลี่ยมแถวแรก อยากได้สี่เหลี่ยมแถวแรกจังตงเหย่เฉียงโหย่ สงเหย่ไปตงเจียงตงเย่าเช่าเหย่เช่า จีนไหนวะนี่จีนหำไหล ไม่ใช่ไหหลำ เฮ้ยดอกนี้ว่าไง สีแดงไม่มา เอายังไปต่ออีก เยเกอ สี่เหลี่ยมแถว3ไม่ลง เฮ้ย โอ้โหสามเหลี่ยมไม่มีแถวแรก scatter 2ตัวอีก ตื้อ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  ไม่ต่อเฉย ผมสังเกตเกมนี้นะเนี่ยมันจะชอบออกเป็นคู่เห็นปะแถว1กับแถว3มันจะชอบคล้ายๆกัน มันชอบออกตัวเดียวกัน เนี่ยมันจะชอบแบบ เหมือนกันอะ1กับ3อะ ตุงทุงเห็นไหมจะลงมามันเหมือนกัน ฮ่าฮ่าชิวชู ต่อไหมล่ะ ฟรีเกมมาแล้วมั้งเฮ้ยไม่มาวะ ปวดไหล่อีกแล้ว เป็นไรวะ เฮ้ย จึก อยู่ข้างบนหัวเมื่อกี้ เริ่มแล้วนะครับเริ่มเข้าเนื้อแล้วนะ ตุงดุ้ง
二条，东园一点红，五条，二条，
ไปต่อไม่ได้
二条，
มาดิ
东园一点红，二条，
สี่เหลี่ยมหน่อยแถวแรกแล้วก็จบเฉย สังเบ้ง
东园一点红，
ขอเกมกันมาได้เรื่อยๆนะครับถ้าผมมี ทางจัดให้ได้ผมก็จัดให้แหละ
二条，
เกมใหม่เกมเก่าเกมเกลือเกมกากอะไรก็ขอเข้ามา บางทีผมก็จะเล่น ไม่ใช่เล่น บางทีอาจจะวนเกมเดิมซ้ำๆเพราะผมก็เล่นเกมเดิมซ้ำๆจริงๆนะ อย่าง PG เนี่ยสาวถ้ำเนี่ยขาดไม่ได้เลย
东园一点红，五条，二条，
เฮ้ย โอ้ ตอนนี้เหมือนจะไม่รอดหรือเปล่า
东园一点红，
ทำไมมันเงียบจัง ฟรีเกมจะได้เข้าไหม
五条，
โหสี่เหลี่ยม อย่างเยอะ
东园一点红，
เดินทางมาแล้วครึ่งทางครับจังหวะนี้
二条，
สักทีไอ้สอง สาธุ99ไปครับ โบบะโบบะ ไม่มีวายต่อว่ะ เฮ้ยสีเขียว ไม่ลงแถวแรก เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่ พี่ครับ เกรงใจเบ็ดกูด้วย โอ้โหดูมันทำ เชี่ยอะไรครับเนี่ย เฮ้ย ข้างหลัง scatter 2มาอีกไหมล่ะ โอ้โห ไม่ต่อว่ะ ดูวาย ตัวกรอบทองแม่งรออยู่แล้วแม่งไม่ต่อ ไปต่อดีครับ สี่เหลี่ยมแถว3เฮ้ย เออ ต่อปะ กลับมาเท่าทุน เฮ้ย โอ้โห อยู่บนหัวไม่ชนะอีกสักดอกหนึ่งนะ ไม่เข้าเฉย พาขึ้นเลยว่ะ
东园一点红。
300ไปครับ
八万，
2ขีดแถวแรกลงมา เออ ไป
五
บวกมา 3,000 แล้ว
条，东园一点红。
ขอถึง 26,000 มา เลิก
二条，
จัดให้หน่อย ตุงจุง
五条，
มีไหมอ่ะ มาไหมอ่ะ อึ๊บ ไม่มี
东园一点红。
นิดเดียวนิดเดียว
二条，东园一点红。二条，
เฮ้ยแตกนอกไปแตกนอกไป โอเคมาแล้ว มาแล้วครับผม รอบนี้ ยังไงก็เลิกนะเพราะตอนนี้ยังเท่าทุนอยู่นะครับ นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละสามเหลี่ยมหน่อยแถวแรก แม่งไม่ต่อเฉย สวย แล้วก็จบโอ้โหอะไรวะ แจม แจม แล้วก็จบเหรอเอ้ยได้2เหรียญต่อนี่หว่า5ขีดแถวแรกหน่อย ขอ5ขีดแถวแรกหน่อย ไอ้บ้าเอ้ย scatter มันจะมาเยอะแยะอะไรขวางทาง เอา เออ
8万。
น่าเกลียดว่ะ นี่แหละ ตุงจุง
全中。
ใช้นะวายนะ scatter ลงไหม ไม่มี สองรอบครับ เฮ้ย โอ้โห สีแดง ดูมันดิ สองขีดลงให้สักเนี่ยไอตัวนี้ลงมาเนี่ย วายตรงนี้เชื่อมมาป้าโป๊ะบะโบบะประมาณ 720,000ไม่ถึงหยอกหยอก
让我吃一个吧。
โอเคตามนี้ครับ แยกย้ายเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย